สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ตี 4ตี 4กว่าครับผมครับ พี่น้องไปดู แม่ครัวเขา มาทำกับข้าวเข้าวัดครับผม
เ
เข้าวัด วันปริวาสวันแรกครับ
เอาเด็กอีนางพัดที่นี่จักอย่างดิ
ครับผมไปดูพี่น้อง เดี๋ยวจะคลิปหนึ่งก่อนลุง คุณลุงศักดิ์ครับลุงศักดิ์คนหุงข้าว เขาเรียกหุงข้าวอะไรลุง
หุงข้าวกระทะ
หุงข้าวกระทะ เนาะ <laughs> หุงข้าวกระทะ
นี่แหละเด้อคนบ้านสิงห์
หุงข้าวกระทะ งานปริวาสวันที่ 1วันแรกครับผม
ก่อนเราจะทำบุญต้องหุงข้าวกระทะก่อน
หุงข้าวกระทะก่อนนะ เด้
โทรหารับเลยเมื่อกี้ทำไมคุณจะมา
แม่ครัวกำลังทยอยมาครับ
ไอ้คนที่โทรไปก็ไม่อาจโทร ทิ้งเลยโทรไปด้วยเมื่อกี้
ก็ทำไมไม่ให้คนกลางครับ
มาแล้วมาแล้วครับแม่ครัว
อ้าว
โอ้นาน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  นาน
ขาคนยังไม่ลงเลย
เอามากิน แม่แสนมาเลยไปสู้กันในครัว แม่แสนก็มาเลยไปนั่งหัวเราะอยู่นี่เอง
ฮะ
ถ่าย YouTube
อะไรแล้วยัง
นี่
ไม่ลวกปากดี
คนที่มานี่คือใครได้
ทีมงานแม่ครัวนี่มาจากไหนเบื้องน้อนี่เนาะ
ชงอร่อยว่ะนี่ได้ที่ตรงใดอีก
อ้าวอีกแล้วอีกแล้วชงกาแฟอร่อยว่ะ
แม่
<coughs> เหมาะว่ะ
นี่แม่กว่ามาแต่น้องตะกี้เมื่อกี้นี่
ฉัน
<coughs>
ตื่นแต่ตี 2:30ฉันเลยไป8 โมงไปเธอไม่นอนวัดกันนี่ไม่นอนดอกมา มายังอาบน้ำเลย
ต้นหอมผักชีต้นผักชีอย่างเดียวแหละ
ต้นหอมยังมีนี่
มีกระสอบไปได้แค่จะโมง
มีบอกไอ้จานผัก เอาไปทำพวกเขาได้หน่อย
กำลังเตรียมวัตถุดิบครับ ทำกับข้าว
เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมาว่าน นะเดี๋ยวมา มานี่
ได้
วันวันเขาเนี่ยเขาบ่อย
ไม่ได้บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ลุงเดือนไปใส่ที่
ทำนาปลัง
ต้นหอม
ใครทำ ลุงเคยจะอุดนะ แต่เลยแต่วางเขาขอข้าวอะไร
ผมไปสุกไปห้องน้ำเขาตรงนั้น นี่แหละครับเด้อผ่ามะพร้าวจะไปขูดแกง วันนี้ เลยจะแกงไอ้ ฟักทองกะทิ พี่น้องรู้ไหมว่าแกงกะทิยังไง
ภาพบรรยายพี่น้อง
มาดูเลยนี่มาดูนี่
<laughs> ให้ภาพบรรยายพี่น้อง
แล้วพี่น้องพอจะดูเห็นแล้วก็มากินเด้อ ขึ้นรถมาเลย
กินอิ่มแล้วก็กลับ
กินอิ่มแล้วก็กลับมันเป็นอะไร
มาทำบุญด้วยกันเด้อวัดหนองกงพี่น้องเอ้ย ทำบุญทำบุญครับปริวาส10 วันครับวันที่1ถึงวันที่10ให้พี่น้องดูทางครัวก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหลังจะพาพี่น้องไปดูสถานที่ พระอาจารย์ท่าน อยู่ในลานธรรมครับ
ทีเดียวได้เลย เออดีอะใส่น้ำ
ภาพบรรยายครับพี่น้องภาพบรรยาย ให้ดูแม่ครัวก่อนให้ดูแม่ครัวก่อน
ฉันมาตี 3ถึง1แล้วคนกลับบ้านนี่ จ้าจ้านี่นี่นี่ลุกเข้า
ตามตรง มองอะไรอยู่ไง
กลัวอะไร
แกงกะทิฮะแกงกะทิเราแกงป่า มึงเอาไก่มาแกงข้าวโพดนี่
เข้าครัวดูสดๆเลยพี่น้อง
ไก่เหนียวนี่
ดูข้าวต้มนะยมยืน
ข้าวต้มไก่จะสำเร็จแล้ว
แม่ครัวใหญ่ครับ
จ้ะ
โอ้
ไก่เนี่ยนะ ข้าววันนี้ต้องใช้ไม่ใช่ข้าวใหม่ดอกแต่ก็โอเค
โอ้ย
นะ
ลงคลิปลงไลน์ก็ไม่กลัวไม่ได้ก็กระเทียมยักอยู่ไหนตะไคร้ยักอยู่ไหน โมเธอนั่นเธอเขาบอกคนทำให้ ใส่เปิดตะแกรง
นี่ เปิดตะแก๊สอันนี้
นี่นะมาถามอีกนี่นะ
เออ แม่ครัวใหญ่เปิดกระแสเจอแม่ครัวสำรองคนลงมือ
เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังใครใครจะอิ่งตายโน่หาแม่ครัวไม่มีมากูเขาเองว่ะเออพี่มวยเอานู่นมาอีซิดเอานี่มา
มาไหนก็ทำได้เลยเนาะ
เออพี่มวยหรือว่าไงวะถ้าอย่ายืนเข้าครัวฉันหนีอีซิดอีซิดไม่หนีไปไหน เนี่ยมาว่าพากันในเจ้า หนีเลยเหลวมาคุณจิพัดเองคนกระทะอย่างเดียวเว้ยหาแม่ครัวไม่มี
แม่รถดีด รถซีดไอ้ก็ให้เขาใส่ให้หมด
แม่หาแม่ครัวไม่มีที่ยากนี่มากูพัดเองว่ะเออพัดซื้อก็เรียก บริหารข้างๆเอง
ฉันบอกมาฉันบอกถึงขึ้นนะ
เก่งได้
นะห่วงตาหมู
ปูไม่ได้อบโหนเขาอบจังหน่อย
ฝานฟักทองทำอะไรครับแม่ป้านี่
พันฟักทองเกียเจ้านั่นเหรอวะ
สงสัยจะทำน้ำกะทิแตงไทย
น้ำกะทิ น้ำกะทิ
ทำน้ำกะทิแตงฟักทอง
โอ้ ฟักทองเหลืองอารามเลย
ไม่รอแล้ว
ถามละวันเด็กจบมีจับมีตรงเมียยัง
ทำเต็นมารายวันนี่ ไม่ต้องกินดอก
เขาห่วงที่
เขาอยู่วัดดีๆไม่ชอบเดียวนี่เอง
เออ นั่นดิ
ไปให้เขาด่าซะ
เราไม่ต้องไปหรอก
เออ
เราไม่ต้องไปขุดหรอก
ของเองไปทำมุกนาเขามุกนาเลยกันนะ
ถ้าจะไปขุดนะเราไม่ต้องไปขุดหรอก
เราใครคนพังเราเองไปที่หลังกระโดน
เอาก็โยนไปเองไปที่หลัง
นั่นแหละเจอ
เอง
เคยเจอมาแล้ว
ก็ยังมองเองยังมอง
ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็จบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ช่วย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ตีสี่ ตีสี่กว่าครับผมครับ พี่น้องไปดู แม่ครัวเขา มาทำกับข้าวกับวัดครับผม ก็วัด วันปริวาสวันแรกครับ
เอาเรียกอีนางพัดที่นี่จักอย่างดิ
ครับผมไปดูพี่น้อง
หมูมึงหมู